สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมไม่มีอะไรจะทำคือจากคลิปที่แล้วนะ ผมก็ได้เล่นโหมด สี่ วี สี่ จัดอันดับนะผมจนถึงแกนหนึ่งร้อยดาวแล้วก็อยู่ที่ top สามร้อยเอ้ยสองร้อยกว่าๆใช่ไหมครับทุกคนดูวันนี้สิ ดูนี่ ดูนี่ <laughs> ใช่ ผมเล่นแพ้สองตาติดเลยทุกคนโอ้เป็นการสุ่มทีมนะผมตอนนี้ก็ตกอันดับมาอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วนะครับผมก็หนึ่งร้อยสามดาว เป็นการสุ่มทีมอีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการสุ่มหาเพื่อนเล่นกันดีกว่านะครับผมโดยใช้ rank Grand นี่แหละไปหาคนเล่น สี่ วี สี่ ธรรมดาแล้วกันนะครับผมจะทำตัวแบบว่าเล่นแบบโคตรกากเลยอย่างเงี้ยเออนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะปั่นคนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตรอคนที่แบบว่าสุ่ม สี่ วี สี่ นี่นี่ทุกคนนี่นี่ สี่ วี สี่ คนนี้คนนี้ อ่ะอ้าวเต็มแล้ว โอเคไม่เป็นไรเราจะมีโอกาสหน้านะครับผมวันนี้โซฟิสไตล์จะอันดับ no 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 โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้มาเล่นแล้วนะครับผมจะทำการเล่นเหมือนกับเล่นบอทเลยนะ เออเหมือนกับว่าแบบเล่นคนเล่นไม่เป็นอะไรเงี้ยเออ อุ๊ยลืมไปว่าผมจะมาเล่นไฮไลท์นี่หว่า ก็จะหัดยิงหัวนี่หว่าเอออุ้ยทำไมเมาส์มันหลอนๆอย่างงี้วะ โอเค อยากรู้ว่าเพื่อนจะเปิดไมค์ไหม โอ้ย
First blood.
ถ้าผมทำนี้อัตราการชนะผมจะลดเปล่าวะ ฮะ โอ้ยเราจะไม่ยิงหัวเราจะไม่ยิงหัว โป๊ะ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 เอ้ยโอ้โหเก่งเหมือนกันนะดิ
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
โอ้โหยิงหัวเลยอ่ะ <laughs> เพื่อจะเชิงไฮไลท์อ่ะเมื่อกี้ ดู
ขอโทษ
เบอร์สี่เอาไม่ต้องขอโทษเพื่อน <laughs> ผมเนี่ยเป็นคนฝ่ายขอโทษเพื่ออะไรเนี่ย
Double kill.
เอา <laughs> เชี่ยไอ้นี่มันล่วงเฉยเลยเออโอเคเพื่อนอยู่ด้วยกันเอออยู่ด้วยกันไว้เพื่อน ดูมันทำผมเมื่อกี้ดิอ่ะครับดูเพื่อนตอนนี้นั้นดูเชิงกันอยู่นะทุกคน ดูว่าเพื่อนจะทำไง อ่าหากันไม่เจอเอ้าหากันไม่เจอเฉยเลยอ้าวอ้าวเพื่อนเล่นหมัดเหรอ เอ้ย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 โอ้โหล่วง เพื่อนหมัดหนักกว่านะทุกคนนะ นี่กระโดดต่อยไปหนึ่ง step นี่นี่ นี่ สู้ๆเพื่อนสู้ๆเพื่อนสู้ๆสองสี่เองไอ้สามสี่ต่อยไปต่อยไปไอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 เอ๊ะ
Triple kill.
เมื่อกี้เมื่อกี้ตัวนี้เอาชัก เอ็ม ห้าร้อยมายิงก็ตายแล้วปะ ในรอบนี้นะครับผมเดี๋ยวผม จะลองเล่นดูว่าผมจะเล่นได้ไหมครับดูเหมือนว่าเมื่อกี้เพื่อน เบอร์อะไรเสื้อไซตามะทุกคนหมายว่าจะเดินมาดูผมนะ เออผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอกอุ้ย ล่วง ดูดิ ดูดิโอ้เอ็มเพลเลอร์อะไรเนี่ย โอเคนะครับผมเพื่อนจัดไปแล้วหนึ่งโอ้ยเมาส์หลอน อุ้ย
First blood.
โอ้โหพระเจ้า
ขอโทษ
เมาส์ผมหล่อนนะ เพื่อนชุบได้ไหมเพื่อนเพื่อนชุบผมก่อน <laughs> ไม่ เฮลมี่ช่วยด้วยไหนช่วยหน่อย
ช่วยด้วย
บายเพื่อน <laughs> เบอร์สามกดโอเคเฉยเลยในเกมที่สามนะผมขออนุญาตเล่นลูกซองควงแล้วก็ชาร์จเลยแล้วกันครับเออจะแบบเออแบบวัดดวงวัดเชิงอะไรเงี้ยอีมอสาว <laughs> ชื่อ ชื่อโคตรยอดเลยเพื่อน
ไปไปไป
สุดยอดเลยเพื่อนเอาไป ไม่มีเกาะด้วยประเด็นโอ้โหเพื่อนเปิดเลยโอ้โหเปิดดาวด้วย เพื่อนเปิดดาวทางนั้นก็เข้าไปทางนี้โป้ง
First blood.
โอ้ว้าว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  ไม่ตาย
ช่วยด้วย
เมาส์หลอนอีกแล้วดูดิ
Double kill.
อ้าเมาส์หลอน โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะใช้สูตรแบบว่าปาระเบิดเหมือนกับแรงเกมที่ผมเล่นประจำเลยนะจริงๆแล้วมัน โอ้ยเล่นไปเถอะนี่เนี่ย ปาไป ได้แน่นอนตัวหนึ่งอ่ะ เห็นไหมโอ้ มีสแกน มีสแกน ว้าว ว้าว ว้าววิ่งมาหาระเบิด
First blood.
ใช่ไหมครับเพื่อนโดนสองตัวตรงนั้นเราก็สองตัวเหมือนกัน <laughs> ตัวเต็มเต็มเลย โอ้ย เฮ้ยมาชุบเหรอ
Double kill.
<laughs> เรียบร้อยครับทุกคน เล่นไฮไลท์ไม่เป็นจริงเว้ยทำไมทำไมทำไมเอ้ยมีคนเล่น snipe มาเพื่อนเอ๊แต่เราไม่มีเงินซื้อให้บอกไม่เป็นไร เราไม่ซื้อให้หรอก <laughs> โอเคนะผมในเกมที่สี่ อุ้ยคนเพียบเลยตรงนั้นอ่ะ ว้า อุ้ย snipe ว้าว ว้าวเล่น snipe ด้วย โอ้ย โอ้ยเย้เย้ โว้ย ถ้าสติไม่ดีเมื่อกี้ตายไปแล้วอ่ะ นี่ทุกคนสเต็ป เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเอานึกว่าตาย <laughs> นึกว่าตาย อย่าพึ่งอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งมาอย่าพึ่งวิ่งมาเออ
First blood.
อ้วโอ้โหหัวแตกโอ้โห เวอร์จริงเวอร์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  มีคนขึ้นไปบนหลังคา แต่เราจะไปปาระเบิดให้เขาแล้วกัน
First blood.
อะ ใครใครใครไอ้นี่แน่เลย ไอ้นี่แน่เลย อ้าวไม่ตายดูเหมือนว่าผมจะต้อง เสี่ยงดวงนะครับผม นี่ อ่ะเราจะตั้งทำไมเลยเนี่ย
Double kill.
เอ้า <laughs> แล้วผมจะขึ้นมาทำไมล่ะเนี่ยเฮ้ยในรอบนี้ผมจะลองเล่นแบบว่าสเต็ปที่ผมเล่นประจำนะ ยังไงซะมันก็ต้องแบบว่ามาตรงที่ผมปาระเบิดบ่อยๆอยู่แล้วอันนี้ซื้อไว้เผื่อแล้วกัน เอ้า อ้าว ผมซื้อไว้ตอนไหนวะ โอเคนะผมแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับชี้ชะตาความเป็นความตาย ใช่ไหมครับ หนึ่งสองปั๊บ ได้แน่นอนหนึ่งคิว อีกไม่โดนเลยไอ้หำ โอ้ย เรียบร้อย บอกแล้วว่ายังไงต้องมีตรงเนี้ยทุกคน
First blood.
เออ thank you เพื่อนซ้ำให้หน่อย อ่าฮะเจอแล้วตัวสุดท้าย
Double kill.
ชวบ เรียบร้อยฮะ
Triple kill.
โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมผมก็เล่นแต่ว่าสี่สี่ธรรมดาแบบแก้เครียดเฉยๆนะเพราะว่าผมไม่มีตี้เล่นสี่สี่แรงแกน อ่ะอ่ะกดผิดอัน ก็ไม่มีตี้เล่นสี่สี่แรงแกนแบบเป็นตี้ประจำนะผมแบบว่า คือแบบผมอยากรู้จริงๆเลยคนที่เล่นแบบว่าสามร้อยแปดสิบเก้าดาวนี่เขาเล่นได้ยังไงนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับนี้มีเพียงเท่านี้ครับ